The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องกรมที่ดินขอความร่วมมือ ตรวจสอบนิติบุคคลต่างชาติถือหุ้น พบเข้าข่ายนอมินี ดำเนินคดีเด็ดขาด กรมที่ดินเอาจริงขอความร่วมมือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตรวจสอบนิติบุคคลที่มีคนต่างชาติถือหุ้น หากพบเข้าข่ายนอมินี ใช้มาตรการบังคับจำหน่ายที่ดิน และดำเนินคดีเด็ดขาด พร้อมกำชับจังหวัดร่วมกันแก้ไขปัญหา และสร้างความเข้าใจกับประชาชน ตามที่ปัจจุบันปรากฏข่าวสารทางสื่อมวลชนหลายแขนงนะครับ เกี่ยวกับกรณีคนไทย หรือนิติบุคคลที่ถือครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ไว้แทนคนต่างด้าว อย่างต่อเนื่อง อาทิกรณีทุนจีนกว้านซื้อที่ดินในพื้นที่ภาคตะวันออก เพื่อทำสวนทุเรียน และกว้านซื้อที่ดินในเขต อี อี ซี เพื่อตั้งโรงงานขนาดใหญ่ กรณีคนต่างชาติให้คนไทยถือครองที่ดิน หรือห้องชุดเพื่ออยู่อาศัยแทนคนต่างด้าว หรือจัดตั้งบริษัทขึ้นเพื่อถือครองที่ดิน หรือห้องชุดแทนคนต่างด้าว ในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยว เช่น ภูเก็ต เชียงใหม่ ชลบุรี สุราษฎร์ธานี รวมทั้งในพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพมหานคร ตลอดจนข่าวคนต่างด้าวเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทย นายพรพจน์ เพ็ญพาส อธิบดีกรมที่ดินกล่าวว่า ปัญหาการถือครองที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไว้แทนคนต่างด้าว เป็นปัญหาสำคัญ และมีผลกระทบต่อคนไทยในหลากหลายมิตินะครับ ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และความมั่นคง กรมที่ดินจึงได้มีหนังสือขอความร่วมมือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ในการแจ้งและเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เกี่ยวกับนิติบุคคลที่มีเหตุสงสัยว่าจะมีพฤติการถือครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ไว้แทนคนต่างด้าว รวมถึงนิติบุคคลที่มีการเพิ่มทุนหรือเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้น จนกลายเป็นนิติบุคคลที่มีลักษณะเป็นคนต่างด้าว ตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อจะได้นำข้อมูลดำเนินการตรวจสอบว่าได้ที่ดินมาถูกต้องชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และเป็นนิติบุคคลที่มีคนไทยถือหุ้น หรือถือครองที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไว้แทนคนต่างด้าวหรือไม่ อธิบดีกรมที่ดินกล่าวต่อว่า หากตรวจพบว่ามีคนไทยถือหุ้น หรือถือครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ไว้แทนคนต่างด้าว กรมที่ดินจะต้องดำเนินการบังคับใช้มาตรการการลงโทษโดยเด็ดขาด โดยการบังคับให้จำหน่ายที่ดิน และพิจารณาดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าว บริษัทนอมินี และคนไทยผู้ซึ่งถือหุ้น หรือได้มาซึ่งที่ดินในฐานะเป็นตัวแทนของคนต่างด้าว ในความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ตลอดจนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งสามเจ็ด และมาตรา สองหกเจ็ด ซึ่งมีทั้งโทษปรับและจำคุกต่อไปนะครับ ทั้งนี้กรมที่ดินได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด กำชับให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานที่ดิน ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา รวมถึงให้ดำเนินการตรวจสอบ และชี้แจงข้อเท็จจริงในกรณีที่ปรากฏข้อเท็จจริง หรือข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว และประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนโดยเร่งด่วนครับ